ต้องบอกว่าข้าวมันไก่ค่ะก็จะมีวิธีทำที่แบบหลากหลายเนาะแต่ร้านเราเนี่ย เราก็จะ มีแบบการใช้เครื่องเทศต่างๆทำให้ข้าวของเราแบบ
หอม ตอนแรกเนี่ยก็คือเหมือนคุณแตงโมเนี่ยเคยบอกให้ฟังว่าเราไม่ได้ขายข้าวมันไก่เนาะมีจุดเปลี่ยนหรือจุดผันอะไรที่ เปลี่ยนเป็นขายข้าวมันไก่
ถ้าคุณทำผิดแล้วคุณไม่แก้ไขอันเนี้ยลูกค้าก็อาจจะแบบคุณเสียลูกค้าไปเลยอะไรเงี้ย
จากที่ทำออนไลน์มาแล้วก็ออฟไลน์อย่างเงี้ยทำยังไงดีคะให้แบบเรายอดขายของเราเนี่ยมันยังเติบโตได้ในทุกๆวัน
เชื่อว่าในทุกธุรกิจอะค่ะก็จะเจอปัญหาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือว่าธุรกิจอื่นๆก็อยากให้มองว่าปัญหาตรงนั้นนะคะจะเป็นประสบการณ์ให้กับเราเป็นบทเรียนต่างๆให้กับเราค่ะ มันอาจจะมีทุกข์บ้างสุขบ้างแต่ว่าในวันข้างหน้าถ้าเราผ่านตรงนี้ไปได้ค่ะ เราก็จะประสบความสำเร็จ
วันนี้ เรามาอยู่กันที่ซอยเพชรบุรี 5 ย่านแหล่งธุรกิจร้านอาหาร ที่เราจะพาทุกท่านไปพบกับอาหารขึ้นชื่ออย่างข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ เคล็ดลับและสูตรเด็ดของทางร้าน พร้อมกับรับฟังเรื่องราวธุรกิจ การสร้างรายได้ การทำธุรกิจออนไลน์ และสานต่อธุรกิจครอบครัวที่เปิดมามากกว่า 50 ปี เรื่องราวของเขาจะเป็นเช่นไร จะพบกับอุปสรรคมากมายแค่ไหน กว่าจะมาเป็นดุสิตโภชนา เรามาติดตามเรื่องราวนี้ไปพร้อมๆกับคุณโบเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้ววันนี้นะคะก็อยู่กับโบนะคะ กับรายการเริ่มยังไงได้อย่างนี้นะคะทุกคน วันนี้เนี่ยโบอยู่กับคุณแตงโมค่ะ เกื้อนภางามพัฒนาพงษ์ชัยนะคะ วันนี้เนี่ยโบจะมาเล่าให้คนฟังว่า การที่เรารับช่วงต่อจากธุรกิจเนี่ยมีอะไรที่เราต้องเจอหรือว่าต้องปรับตัวบ้างนะคะ และที่สำคัญเนี่ยนอกจากเรื่องของการปรับตัวแล้วเนี่ยจะมีมุมมองในการทำธุรกิจให้ scale up เติบโตได้อย่างไรได้บ้างด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยจะให้คุณแตงโมแนะนำตัวให้กับทุกคนรู้จักค่ะ
ชื่อเกื้อนภางามพนราพงษ์ชัยนะคะชื่อเล่นแตงโมค่ะอายุ 25 ปีเป็นเจ้าของร้านดุสิตโภชนารุ่นที่ 3
ค่ะ ต้องถามก่อนเลยว่าหลังเรียนจบเนี่ยทำไมคุณแตงโมถึงเลือกที่จะทำรับช่วงต่อธุรกิจค่ะ
มองว่าเรายังสามารถเพิ่มช่องทางการขายได้มีฐานลูกค้าที่เพิ่มขึ้นได้ค่ะเพราะว่าลูกค้าบางคนอาจจะอยู่ไกลไม่สะดวกเดินทางมาซึ่งเรามองเห็นช่องว่างตรงนี้ ที่จะสามารถเพิ่มยอดขายของเราได้แล้วก็เริ่มบุกตลาดออนไลน์ค่ะ
เรียกได้ว่ามารับช่วงต่อช่วงโควิดเลยเนาะช่วงที่แบบก่อนระบาดด้วยเนาะ
ได้ตอนนั้นที่เริ่มทำมาก็คือตอนนั้นก่อนมีโควิดสักพักนึงค่ะ ก็เหมือนกับว่าทางแบรนด์ Delivery กับเราก็เริ่มต้นมาพร้อมๆกันเลย
โอ้ ก่อนที่จะเข้าถึงเรื่องของออนไลน์นะคะ จริงๆเราอยากรู้มากกว่าว่าร้านอาหารดุสิตโภชนาเนี่ยมีที่มาของร้านของชื่อเนี่ยจากอะไรคะแล้วทำไมถึงเลือกที่จะขายข้าวมันไก่คะ
เมื่อก่อนนะคะก็ตั้งแต่รุ่นอากงอาม่าค่ะต้นตระกูลอยู่ที่ราชวัตรตรงนั้นก็จะเป็นเขตดุสิตค่ะก็เราก็เลยโอเคใช้ชื่อดุสิตแล้วก็ใช้คำว่าโภชนาซึ่งในยุคนั้นเนี่ยร้านหลายๆร้านก็จะใช้คำว่าโภชนาต่อท้ายค่ะก็เลยรวมกันเป็นดุสิตโภชนาค่ะ
แล้วตอนแรกเนี่ยก็คือเหมือนคุณแตงโมเนี่ยเคยบอกให้ฟังว่าเราไม่ได้ขายข้าวมันไก่เนาะมีจุดเปลี่ยนหรือจุดผันอะไรที่ เปลี่ยนเป็นขายข้าวมันไก่หรือสินค้าเป็นไก่อะค่ะ
ก็ต้องเอาความก่อนว่าตั้งแต่ปีประมาณ 2532 อะค่ะดุสิตโภชนาก็คือจะได้เชลชวนชิมข้าวขาหมู
ค่ะ
แล้วก็มีเป็ดย่างหมูแดงอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าพอเรา move จากตรงที่เป็นข้าวขาหมูหรือว่าตรงนั้นนะคะย้ายมาอยู่ที่เพชรบุรี5กลุ่มฐานกลุ่มลูกค้าตรงเนี้ย ก็จะมีหลากหลายรวมไปถึงกลุ่มลูกค้าอิสลามด้วยเราก็เลยมองว่าอยากให้ลูกค้ากลุ่มนั้นน่ะได้ทานอาหารของเราด้วยค่ะเราก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเป็นข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่เมนูที่แบบทานง่ายผู้ใหญ่ก็ทานได้เด็กก็
เรียกได้ว่าต้องเข้าใจกับกลุ่มลูกค้าพอสมควรเลยเนาะการที่จะปรับตรงนี้ได้ แล้วจากการที่รับช่วงต่อมาประมาณ3ปีกว่าอย่างเงี้ยค่ะคุณแตงโมมองว่าเราเจอปัญหาอะไรที่อยากจะบอกกับคนรุ่นหลังๆที่จะต้องมารับช่วงต่อธุรกิจว่าแบบให้เตรียมตัวหรือปรับตัวไม่ว่าจะเป็นธุรกิจร้านอาหารหรือว่าอื่นอย่างเงี้ยค่ะที่คุณแตงโมมองว่าเฮ้ยมันต้องจัดการให้ได้ค่ะถ้าเราอยากจะทำธุรกิจครอบครัวต่อ
คิดว่า ทุกธุรกิจอะค่ะเวลาทำไปเงี้ยมันก็ต้องมีปัญหาอยู่แล้วเราก็หลักๆเลยเราก็ต้องแบบ คิดเยอะๆแล้วก็ใช้แบบเหตุผลในการคิดตัดสินใจว่าอันนี้ควรจะทำต่อไหมไม่ทำต่อไหมอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าการลงทุนบางอย่างมันก็แบบ waste เนาะมันอาจจะไม่คุ้ม่
ใช
ใช่แล้วก็อย่างถ้าเป็นธุรกิจอาหารนะคะเรื่องพวก Delivery เนี่ยเราก็จะเจอปัญหาหลายอย่างแบบส่งของไปผิดบ้าง ไม่ครบบ้าง
อืม
ก็เราก็เหมือนเราต้อง handle ปัญหาพวกนั้นอาจจะคอยแบบติดต่อลูกค้าส่งของตามไปหรือว่าเขาลูกค้าอาจจะรับเงินคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราก็ต้องรับผิดชอบกับ สิ่งที่เราแบบทำผิดพลาดไปดีกว่าก็คือไม่อยากให้เหมือนแบบว่าฝืนนะคะฝืนว่าถ้าคุณทำผิดแล้วคุณไม่แก้ไขอันเนี้ยลูกค้าก็อาจจะแบบคุณเสียลูกค้าไปเลยอะไรเงี้ย
อืม
แต่ถ้าเราเอาข้อผิดพลาดตรงนั้นรีบแบบแก้ไขแล้วแบบเป็นการ action ที่แบบว่องไวอะค่ะเหมือนลูกค้าก็จะรับรู้ได้ว่าเราตื่นตัวในการที่จะแบบแก้ปัญหาให้เขานะอะไรเงี้ยเขาก็สั่งเราอีกค่ะ
ทุกวันนี้เรียกว่าชินเลยป่ะคะกับปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละวันเพราะว่าปัญหาร้านอาหารน่าจะมีทุกวัน
ค่ะเพราะว่าด้วยลูกค้าที่สั่งหลายๆแบบอะค่ะบางทีเราก็มีผิดพลาดบ้างแต่เราก็แบบเหมือนทำให้เขาใหม่แก้ใหม่อะไรเงี้ยค่ะ
รับมือยังไงกับลูกค้าที่แบบบางทีจัดการยากอย่างเงี้ยค่ะแบบโมโหใส่เราหรืออะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าก็ต้องใช้สติแล้วก็อารมณ์หลักๆก็คืออยู่ที่ตัวเราเราก็ต้องรู้ว่าในการทำงานทุกอย่างอะต้องไม่ใช้อารมณ์เหมือนเอาเหตุผลเป็นที่ตั้งว่าแบบโอเคถ้าลูกค้าคนนี้เขาจะโอเคกับการขายแบบนี้การคำพูดแบบนี้ค่ะ
ซึ่งอย่างที่คุณแตงโมบอกด้วยเนาะว่าตอนที่เรามารับช่วงเป็นช่วงที่ยุคมันเปลี่ยนจริงๆก่อนที่จะเริ่มแล้วอยากทราบอยู่อย่างหนึ่งว่าทำไมคุณแตงโมถึงเลือกที่จะขยายช่องทางเป็นพวก Grab หรือว่าพวกออนไลน์ LINE MAN ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะทั้งที่ตอนนั้นโควิดยังไม่มาแต่เราเอาเข้าไปก่อน
มองว่าบริเวณใกล้เคียงอะค่ะเป็นกลุ่มคนในเมืองที่เขาน่าจะเป็นลูกค้าของเรารายใหญ่เลยนะคะเพราะว่าแถวเนี้ยมีทั้งโฮสเทลโรงพยาบาล หรือว่าห้างสรรพสินค้าค่ะซึ่ง คิดว่ากลุ่มลูกค้าตรงนี้เยอะแล้วการที่เพิ่มช่องทางขายออนไลน์อะค่ะมันเป็นเหมือนช่องทางใหญ่เลยค่ะที่จะทำให้ทุกคนเหมือนสั่งได้ง่ายแล้วก็ไว
ค่ะแล้วอย่างแตงโมเอาเข้าระบบออนไลน์อย่างเงี้ยเราต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างคะแล้วมองว่าแบบมันคุ้มไหมอยากทราบมุมมองของคุณแตงโมแล้วกันว่ามันคุ้มไหมเพราะอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าคุ้มค่ะเหมือนเป็นการเพิ่มช่องทางการขายให้ร้านค้าดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยค่ะ
แล้วการเตรียมตัวเอาเข้ายากไหมคะทั้งที่ร้านเนี่ยมีเข้าระบบไหนบ้าง
ค่ะตอนนี้ก็จะมี Grab Robinhood ค่ะ Shopee แล้วก็ Line Man ค่ะเหมือนตอนแรกค่ะทางร้านก็คือต้องเตรียมข้อมูลทุกอย่างทั้ง product สินค้ารายละเอียดสินค้าว่าเมนูนั้นมีอะไรใส่อะไรบ้างเพื่อแบบเป็นจุดขายดึงดูดลูกค้านะคะแล้วก็ราคาด้วยค่ะซึ่งแต่ละแอปเนี่ยเราก็จะตั้งราคาต่างกันค่ะ
อืม
ด้วยเปอร์เซ็นต์ GP ด้วยเนาะแต่ละแอปที่ต่างกันแต่ว่าพอสักพักหลังจากนั้นนะคะเหมือนเราก็เริ่มเรียนรู้ว่าการตั้งหลายๆราคาเนี่ยทางร้านก็จะมีการสับสน
อืม
ส่วนตอนนี้เราก็เลย
อืม
set up ทุกแอปอะค่ะให้เท่าๆกัน
อ๋อแล้วอย่างเงี้ยตอนที่เราสมมุติแบบมือใหม่มากๆเลยเราเอาเข้าระบบทุกอย่างปุ๊บเขาจะดันไหมอ่ะแล้วแบบเราจะทำยังไงให้ เราเข้าไปแล้วเราถูกดันหรือว่าคนรู้จักเราในวงที่กว้างมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
รูปสวยๆอะค่ะก็ช่วยได้เยอะมากเลยค่ะที่แบบสมมติเราก็ต้องสมมติตัวเองอะค่ะว่าเราเนี่ยเป็นลูกค้าแล้วเราอยากจะซื้อไหมถ้าเราเห็นรูปนั้น เราก็ต้องคิดว่าโอ๊ยรูปนี้น่ากินจังเห็นแล้วแบบ
อืม
รีบกดอยากซื้อทันทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมันเกี่ยวด้วยไหมว่าถ้าอยู่แถวเนี้ยจะยิ่งเห็นเราแล้วก็ถ้าไกลออกไปเนี่ยจะรู้จักเราจาก ปากต่อปากมากกว่า
ก็มีส่วนค่ะเพราะว่าลูกค้าที่ใช้แอปพลิเคชันพวกนี้ค่ะเวลาเขากดมาดูเนี่ยคิดว่าเรื่องค่าส่งเนี่ยก็จะน่าจะมีส่วนเพราะว่า ถ้าเขาแบบเปรียบเทียบกับราคาอาหารถ้าค่าส่งแพงเขาก็อาจจะไม่สั่งซึ่งถ้าลูกค้าเป็นลูกค้าบริเวณนี้ค่ะบางคนก็เป็นลูกค้าฐานเก่าเราอยู่แล้วแต่แค่แบบไม่สะดวกจะมาที่ร้านเองเขาก็กดสั่ง
อืม อืม
Delivery อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จากที่ทำออนไลน์มาแล้วก็ออฟไลน์อย่างเงี้ยทำยังไงดีคะให้แบบเรายอดขายของเราเนี่ยมันยังเติบโตได้ในทุกๆวันมีคำสั่งซื้อจากลูกค้าทั้งปัจจุบันแล้วก็รายใหม่ๆมากยิ่งขึ้น
ก็ถ้าเป็นลูกค้าเดิมเนี่ย เราเวลาใครที่เป็นลูกค้าประจำที่เขาแบบมาซื้อบ่อยมากๆเหมือนเราก็มาถึงปุ๊บเราก็จำได้เลยเขากินแบบนี้แบบนี้อันนี้ในฐานแบบออฟไลน์ลูกค้ามาร้านแบบ
อ่า
ประจำนะคะเหมือนบางคนแบบไม่ต้องสั่งเลยว่ากินอะไรเหมือนเราก็รู้เลยว่าอ๋อเมนูนี้ใช่ไหมอะไรเงี้ย
อืมลูกค้าประจำอืม
ใช่ แต่ว่าถ้าการสร้างฐานลูกค้าใหม่ในออนไลน์เนี่ย เหมือนเราก็ต้องทำให้ถูกต้องตาม choice บางคนอาจจะมีโน้ตมาว่าแบบไม่ใส่อันนี้นะคะแพ้อันนี้นะคะเหมือนถ้าเราทำตอบโจทย์เขาได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เหมือนก็ลูกค้าก็ตอบกลับมาว่าแบบเอ้ยสั่งซ้ำนะเหมือนที่เราเห็นนะคะ
อ่า
ค่ะก็เหมือนเป็นลูกค้าประจำรายใหม่ของเราเลย
เรียกได้ว่าถ้าทำออนไลน์ก็ต้องใช้แบบเขาเรียกว่าอะไรเก็บ detail ลูกค้าพอสมควรเหมือนกัน
เก็บ detail ลูกค้าใช่
แล้วแบบในร้านเนี่ยค่ะมีเมนูอะไรบ้างแล้วก็เมนูไหนที่ขายดีที่สุดค่ะ
ก็อย่างเช่นเมนูข้าวมันไก่อะค่ะของเราก็คือ จะพยายามแบบเหมือนใส่วัตถุดิบที่เราคิดว่าเรากินเองก็อร่อยลูกค้ากินก็ต้องติดใจอะไรประมาณนี้ค่ะเหมือนทุกอย่างเราอะต้องชิมด้วยตัวเราเองก่อน
แล้วเราแตกต่างจากคู่แข่งร้านอื่นๆยังไงคะนอกข้าวมันไก่ร้านอื่นๆในละแวกนี้หรือว่าร้านอื่นๆทั่วๆไป
ก็ต้องบอกว่าข้าวมันไก่อะค่ะก็จะมีวิธีทำที่แบบหลากหลายเนาะแต่ร้านเราเนี่ย เราก็จะ มีแบบการใช้เครื่องเทศต่างๆทำให้ข้าวของเราแบบ
หอม
หอมมากค่ะจากที่คุณโบได้ชิมก็
อร่อยมากค่ะทุกคนรสชาติมันแบบหอมมี
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรเครื่องเทศที่แบบ
เครื่องเทศใช่
ร้านอื่นๆไม่มีอะเรารู้สึกว่านะอืม
ค่ะ ร้านส่วนใหญ่เขาก็อาจจะไม่ใส่แต่เรารู้สึกว่าการใส่ลงไปเนี่ยมันทำให้ตัวข้าวมีกลิ่นหอมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ลูกค้าติดใจ แต่ว่าพอเริ่มมาเหมือนแบบยุคสมัยเนี้ยเหมือนไลฟ์สไตล์วัยรุ่นที่เปลี่ยนผ่านไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็มีการแบบ adapt เมนูขึ้นมาซึ่งตอนนี้ขายดีมากค่ะก็จะมีมาม่าต้มยำไก่ทอดกับเย็นตาโฟยำไก่กรอบเพราะว่าพริกเผาเนี่ยก็คือของเราเนี่ยเข้มข้นไม่เหมือนเจ้าอื่นนะคะเพราะว่าเราก็ทำเองทั้งซอสโฟทั้งพริกเผาอะค่ะลูกค้าน่าจะชอบถูกใจที่รสชาตินี้ค่ะก็เลยกลับมากินบ่อยๆ
อืม ว้าวแล้วยังมีเมนูอื่นๆด้วยใช่ไหมคะที่ เต้าหู้ทอดกับเกี๊ยวกรอบ
ตัวนี้ค่ะเราจะใส่มากับเมนูต้มยำค่ะไม่ว่าลูกค้าจะสั่งพวกมาม่าต้มยำไก่ทอดเย็นตาโฟต้มยำไก่กรอบหรือพวกเป็นเครื่องลูกชิ้นปลาถ้าเป็นเมนูต้มยำเนี่ยเราจะใส่ตัวเกี๊ยวเขย่าให้ในเกี๊ยวเขย่าเนี่ย ก็จะมีเต้าหู้ทอดด้วย
อ๋อผงเป็นผง
เป็น
ปาปริก้า
ใส่เป็นพวกผงปาปริก้าอะไรพวกนี้ค่ะให้ได้แบบมีความ กลมกล่อมมากยิ่งขึ้น
ซึ่งตรงเนี้ยจริงๆชอบมากเลยนะคะแบบมันดูแบบ add on จริงๆว่าถ้าแค่เกี๊ยวอย่างเดียวมันก็ธรรมดาแต่เราเลือกที่จะเพิ่ม value แบบเพิ่มรสชาติอะไรให้มัน อร่อยยิ่งขึ้น
คือตอนแรกอะค่ะเราก็ไม่ได้ใส่ค่ะแบบก็เป็นเกี๊ยวทอดธรรมดาเลยค่ะแต่เหมือนเราอะ
จุดอะไรที่แบบ
รับฟังลูกค้าว่าแบบเกี๊ยวแบบเพลนไปรสชาติจืดไปอยากให้มีอะไรมาเสริมหน่อยเราก็พยายาม ปรับจาก feedback ของลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาแล้วเราก็นั่งคิดสักพักทำยังไงดีนะถึงจะแบบถูกใจลูกค้ามากขึ้นอย่างเงี้ย
อ๋อ ว้าว สุดยอดค่ะปรับตามใจลูกค้าอย่างนี้แหละลูกค้าถึงจะรักถึงจะชอบแล้วก็กลับมาทานเราซ้ำค่ะ แล้วก็เครื่องดื่มด้วยนะคะโบแอบสังเกตเห็นว่ามันมีคำคม ด้วยข้างหลัง
ใช่ค่ะตัวนี้ก็
ที่คุณแตงโมเขียนเองเลยปะคะ
ใช่ค่ะก็คือเวลา มีออเดอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบอยากให้ลูกค้าแบบเขา happy กับเครื่องดื่มเราก็
ไก่น่ารักดี
หาโลโก้หาแบรนด์อะไรมาเหมือนแบบว่าลูกค้าได้ไปแล้วแบบเขาน่าจะชอบอะค่ะแล้วก็ใส่ข้อความเล็กๆเหมือนแบบ สื่อจากใช่กำลังใจให้ลูกค้า
กำลังใจเนาะ คือทางร้านเนี่ยมี target ที่ค่อนข้างกว้างเนาะทั้งเด็กและผู้ใหญ่สามารถที่จะทานได้หรือผู้สูงอายุ
ค่ะก็กิน ได้หมดเลยค่ะก็อย่างเช่นถ้าเป็นผู้สูงอายุหรือว่าเด็กเนี่ยก็อาจจะกินเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำพะโล้ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาน้ำใส ที่แบบว่ากินง่ายๆค่ะแต่ว่าถ้าเป็นช่วงเจนแบบวัยรุ่นอย่างเราก็อาจจะบางทีอยากกินรสจัดเนาะก็เป็นเมนูต้มยำเนี่ยก็คือฟินมากค่ะตอบโจทย์มากๆ
คิดว่าแบบหัวใจของธุรกิจดุสิตโภชนาคืออะไรคะ
ก็คือก็ต้องมีใจรักค่ะแล้วก็ มีความอดทนเพราะว่าจะบอกว่าร้านอาหารเนี่ยมีใจรักอย่างเดียวไม่พอค่ะเพราะว่ารู้สึกว่า มันต้องใช้ทั้งแรงกายแล้วก็แรงใจอะค่ะทางร้านอาหารนะคะ
รสชาติด้วยไหม
แล้วก็รสชาติที่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนตามยุคตามสมัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็พยายาม adapt ตรงเนี้ยมาเรื่อยๆเพราะว่าทุกอย่างมีการเปลี่ยนผ่านตามกาลเวลาค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาถึงช่วงตอนท้ายของรายการแล้วนะคะวันนี้เนี่ยเราได้ฟังเคล็ดลับนะคะหรือว่าเทคนิคต่างๆในการที่จะรับช่วงต่อธุรกิจไปอย่างมากมายและในตอนท้ายนะคะก็อยากให้คุณแตงโมเนี่ยฝากถึงคนที่จะต้องมารับช่วงต่อธุรกิจหรือว่ากำลังจะริเริ่มทำธุรกิจร้านอาหารของที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องบอกก่อนค่ะว่าการที่มารับช่วงต่อธุรกิจจากที่บ้านเนี่ย ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะเพราะว่าเราก็ต้องเรียนรู้ใหม่เจอปัญหาหลายอย่างนะคะที่ต้องแบบรับมือซึ่งคิดว่า เชื่อว่าในทุกธุรกิจอะค่ะก็จะเจอปัญหาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือว่าธุรกิจอื่นๆก็อยากให้มองว่าปัญหาตรงนั้นนะคะจะเป็นประสบการณ์ให้กับเราเป็นบทเรียนต่างๆให้กับเราค่ะ มันอาจจะมีทุกข์บ้างสุขบ้างแต่ว่าในวันข้างหน้าถ้าเราผ่านตรงนี้ไปได้ค่ะ เราก็จะประสบความสำเร็จ
ว้าวแค่ฟังก็ถือว่าว้าวมากๆเลยค่ะแล้วก็ในตอนท้ายนะคะเดี๋ยวจะให้คุณแตงโมฝากช่องทางของทางร้านค่ะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยไปชิมกันค่ะ
ตอนนี้นะคะ Delivery ก็จะเปิดวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะหรือว่า วันธรรมดาถ้าลูกค้าอยากทานจริงๆก็อยากให้โทรมาที่เบอร์ร้านค่ะเป็นการเหมือนสั่งล่วงหน้าแล้วก็เรียกเป็น Grab Express มารับก็ได้นะคะก็จะติดต่อเบอร์ร้านได้เลยที่ 065-576-6526 ค่ะหรือว่าจะมี LINE Official ซึ่งก็ add ได้ตามทางเพจ Facebook แล้วก็เพจ Instagram เลยค่ะ ก็ชื่อเพจก็จะเป็นดุสิตโภชนาเลยค่ะ DUSITPOCHANA นะคะ
ใครที่แวะมาที่ทางร้านเนาะก็สามารถมาทักทายคุณแตงโมได้นะคะ เจ้าของร้านน่ารักและใจดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องขอปิดคลิปกับรายการเริ่มยังไงได้อย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วติดตามพบกันใน EP ถัดไปค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย